สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติ วันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ เริ่มต้นด้วยปลัดกระทรวงกลาโหม ให้การต้อนรับผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารญี่ปุ่นและฝรั่งเศส เนื่องในโอกาสอำลาพ้นจากตำแหน่งค่ะ ที่ศาลาว่าการกลาโหม พลเอกณัฐอินทรเจริญ ปลัดกระทรวงกลาโหม ได้ให้การต้อนรับพันเอกโทมินากะมาโกโตะ ผู้ช่วยทูตทหารญี่ปุ่นประจำกรุงเทพมหานคร ที่เข้าเยี่ยมคำนับเพื่ออำลา ในโอกาสครบวาระปฏิบัติหน้าที่ และแนะนำผู้ช่วยทูตทหารญี่ปุ่นประจำกรุงเทพมหานครคนใหม่ โดยในการหารือ ปลัดกระทรวงกลาโหมได้กล่าวขอบคุณ และชมเชยพันเอกโทมินากะมาโกโตะ สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งซึ่งได้ส่งเสริมและขยายความร่วมมืออันดีระหว่างกันในทุกๆด้าน และได้กล่าวแสดงความยินดีกับพันเอกมารุตะยูอิชิโร่ในโอกาสเข้ารับตำแหน่ง โดยความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นมีความใกล้ชิดกันในทุกมิติ ทั้งระดับการฝึกทวิภาคีและพหุภาคี การแลกเปลี่ยนด้านการข่าว ด้านการศึกษา ความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับ ต่อมาปลัดกระทรวงกลาโหมได้ให้การต้อนรับนาวาอากาศโทหญิงนาเดียปิยาซี ผู้ช่วยทูตทหารสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำกรุงเทพมหานคร เพื่ออำลาเนื่องในโอกาสครบวาระการปฏิบัติหน้าที่ โดยปลัดกระทรวงกลาโหมได้กล่าวชื่นชมความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับฝรั่งเศส และชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่อย่างดีตลอดมาของนาวาอากาศโทหญิงนาเดีย อีกทั้งยังกล่าวขอบคุณกระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสสำหรับการสนับสนุนด้านการศึกษาแก่กำลังพลไทยในหลักสูตรต่างๆ เช่น หลักสูตรนักเรียนนายร้อย หลักสูตรเสนาธิการทหาร กองทัพภาคที่สี่จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลโทพรศักดิ์ ภูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน สองพัน ตัวที่ฟาร์มโคกไร่ใหญ่หมู่ที่สามตำบลและอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเพื่อเป็นแหล่งอาหารของชุมชนโดยมีจิตอาสาพระราชทานคณะทำงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริคณะที่สามจังหวัดนราธิวาสทหาร ตำรวจ ส่วนราชการต่างๆผู้นำท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ สำหรับโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า ภาคใต้ในพื้นที่โครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านโคกไร่ใหญ่ได้ดำเนินการปรับพื้นที่เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ได้มีอาชีพสามารถใช้ประโยชน์ทำการเกษตรตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและการทำการเกษตรผสมผสานตามหลักของศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่เก้า กรมยุทธศึกษาทหารบกจัดกิจกรรมเสวนาทางวิชาการครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง New Normal กองทัพบกเพื่อส่งเสริมให้กำลังพลตระหนักรู้ถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ พลโทธเนศวงศ์ชอุ่มเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกเป็นประธานเปิดการจัดเสวนาทางวิชาการครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อง New Normal กองทัพบกเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับกำลังพลของกองทัพบกได้ตระหนักรู้ถึงภัยอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยวิทยากรที่มาเข้าร่วมการเสวนาได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและมุมมองโดยระบุว่ายุทธศาสตร์การสร้างวิถีชีวิตใหม่ด้านสุขภาพและสุขภาวะจำเป็นต้องสร้างการตระหนักรู้กำหนดมาตรการให้ทุกคนนำไปปฏิบัติซึ่งสถานการณ์จากโควิด สิบเก้า นั้นปัจจุบันทำให้บทบาทของกองทัพเปลี่ยนไปเนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นได้บดบังภัยคุกคามด้านอื่นๆและจากการที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องโรคระบาดมากขึ้นดังนั้นกองทัพก็จะต้องเตรียมความพร้อมทั้งทางด้านการแพทย์ทางทหารโรงพยาบาลสนามและการฝึกศึกษาทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติให้แก่กำลังพลด้วย เจ้ากรมแพทย์ทหารบกตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานและการพัฒนาโรงพยาบาลตามสี่ยุทธศาสตร์ พลโทชาญชัยติกขปัญโย เจ้ากรมแพทย์ทหารบกพร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก มณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า จังหวัดอุตรดิตถ์ ตลอดจนการพัฒนาให้เป็นไปตามสี่ยุทธศาสตร์ เตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การจัดการกับโรคอุบัติใหม่ของหน่วย การดำเนินงานในภาวะชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal และการสร้างนวัตกรรมเพื่อรองรับกับโรคอุบัติใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยคณะได้เยี่ยมชมการสาธิตการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางดิ่ง หรือ Rope Rescue ของชุดแพทย์เผชิญเหตุฉุกเฉินกองทัพบก เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ที่มีอุปสรรคนำไปทำการรักษาอย่างทันท่วงที โอกาสนี้เจ้ากรมแพทย์ทหารบกได้กล่าวให้กำลังใจแก่กำลังพลด้านการแพทย์โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เป็นที่พึ่งของประชาชน และร่วมกันฝ่าฟัน เพื่อผ่านพ้นสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ประชาชนมีความสุข และประเทศชาติมีความมั่นคง พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าติดตามต่อกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะ
มหันตภัยเชื้อร้ายโควิด สิบเก้า โจมตีและเข้าทำลายทุกอย่าง ทั้งเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต แต่ความสวยงามของความเป็นไทย วัฒนธรรมอันดีงาม ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ร่วมส่งต่อกำลังใจอย่างไม่สิ้นสุด เราจะผ่านฝันร้ายนี้ด้วยความแข็งแกร่งของคนไทยไปด้วยกัน
อยู่ด้วยกันต่อกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะสำหรับบรรยากาศการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีนี้ยังคงคึกคักนะคะ หลายๆพื้นที่ค่ะต่างมีมาตรการคุมเข้มเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด เริ่มกันที่การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการที่หน่วยตรวจเลือกเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะยังคงมีชายไทยเดินทางเข้าทำการตรวจเลือกทหารเป็นจำนวนมาก ซึ่งหน่วยตรวจเลือกได้มีการจัดการตรวจเลือกในรูปแบบใหม่ที่สอดคล้องกับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ทั้งในส่วนของพื้นที่สำหรับผู้ที่ต้องการผ่อนผัน ผู้ที่จะเข้ารับการตรวจเลือก ตลอดจนพื้นที่พักคอยสำหรับผู้ปกครอง โดยการตรวจเลือกนั้นได้ดำเนินการอย่างกระชับรวดเร็ว พร้อมกับมีการคัดกรองโรค จัดสถานที่รองรับเฉพาะกลุ่มเสี่ยงรวมถึงยังมีการเพิ่มความเข้มงวดในมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคม และมีการใช้อุปกรณ์ป้องกัน สำหรับที่หน่วยตรวจเลือกเขตดอนเมืองนะคะมีผู้ที่เข้ารับการตรวจเลือกจำนวนหกร้อยสี่สิบคนซึ่งผู้ที่มีความประสงค์จะสมัครเป็นทหารสามารถยื่นสมัครได้ตลอดเวลาของการตรวจเลือกค่ะ ส่วนการตรวจเลือกทหารที่จังหวัดนครราชสีมาได้มีการใช้โรงกีฬาอเนกประสงค์ค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเป็นสถานที่จับสลากตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมถึง เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีชายไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จาก สาม ตำบลเข้าตรวจเลือกประกอบด้วยตำบลโพกลาง หนองระเวียง และหนองจบก รวมจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน รับเข้าเป็นทหารกองประจำการ หกสิบเจ็ด คน สมัครใจเข้าเป็นทหาร ห้าสิบสอง คน เหลือสลากเพียง สิบห้า ใบเท่านั้นสำหรับการจับสลาก ผู้สิ้นสุดระยะเวลาผ่อนผัน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย ท่ามกลางมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งมีการตั้งจุดคัดกรองให้ผู้เข้าตรวจเลือกได้มีการเข้าออกเป็นจุดเดียว พร้อมทั้งสวมหน้ากากอนามัย ส่วนญาติที่มาร่วมเชียร์ให้กำลังใจนะคะก็มีการจัดบริเวณให้รออยู่ที่ด้านนอกสถานที่ อีกทั้งยังมีการใช้แอปพลิเคชันลิงก์ทำให้บรรยากาศรับชมการรับชมผ่านทางโทรศัพท์มือถือเพื่อเป็นการลดความแออัดค่ะ ขณะที่การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการกองประจำการในพื้นที่ภาคใต้นะคะล่าสุดกองทัพบกได้มีการประกาศเลื่อนการตรวจเลือกทหารในพื้นที่การตรวจเลือกของมณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก ประกอบด้วยจังหวัดยะลานราธิวาสและปัตตานีออกไปเนื่องจากมีวันตรวจเลือกที่ตรงกับวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งทหารกองเกินต้องปฏิบัติศาสนกิจในวันอีดิลอัฎฮาค่ะ จังหวัดยะลานะคะได้แก่อำเภอกรงปีนังได้เลื่อนการตรวจไปตรวจเลือกในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดนราธิวาสอำเภอสุไหงปาดีเลื่อนไปตรวจเลือกในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อำเภอยี่งอเลื่อนไปตรวจเลือกวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อำเภอสายบุรีเลื่อนไปตรวจเลือกในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันนี้นะคะรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนขอลาคุณผู้ชมด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินบทเพลงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากโครงการประกวดแต่งบทเพลงรักชาติโดยกองทัพบกประพันธ์คำร้องทำนองโดยคุณวิเชียรตันติพิมลพันธ์ลาไปด้วยเพลงนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหา จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปณิธานที่ใฝ่ฝัน จะให้ชาติดำรงปกป้ององค์ราชัน ให้ร่มเงายัง ร่มเย็นสืบไป ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่งที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยงตลอดไป สู้เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ฉันไม่หวั่น พรุ่งนี้จะดีร้าย แม้ต้องพลีชีพลงชีวิตนี้มีความหมายไม่เสียดายได้ตอบแทนแผ่นดินนี้ แผ่นดินที่รักของเรา